โปรดกระหม่อมให้ พันเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงไปต้อนรับณลานจอดเครื่องบินพร้อมด้วยพลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของไทย สมเด็จพระสันตะปาปาพร้อมด้วยคณะได้เสด็จลงจากเครื่องบินและในทันทีที่ลงสัมผัสกับผืนแผ่นดินไทยสมเด็จพระสันตะปาปาทรงก้มลงจุมพิตแผ่นดินไทย เวลาต่อมาพันเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงแนะนำสมเด็จพระสันตะปาปากับนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการทหารบกและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายทหารและพลเรือน หลังจากนั้นพันเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้ทรงนำสมเด็จพระสันตะปาปาขึ้นแท่นรับความเคารพจากแถวทหารกองเกียรติยศสามเหล่าทัพระหว่างนั้นวงดุริยางค์บรรเลงเพลงประจำสำนักนครรัฐวาติกันและเพลงสรรเสริญพระบารมี จบแล้วพันเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินนำสมเด็จพระสันตะปาปาเข้าสู่ยังห้องรับรองท่าอากาศยานกองบัญชาการกองทัพอากาศ ระหว่างทางเสด็จพระราชดำเนินและเสด็จผ่านได้มีบรรดาสัตบุรุษและศาสนิกชนได้มาเฝ้ารับเสด็จเป็นจำนวนมาก และภายในห้องรับรองท่าอากาศยานพันเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงแนะนำสมเด็จพระสันตะปาปาให้ทรงรู้จักกับพระบรมวงศานุวงศ์ประธานองคมนตรีและคณะองคมนตรีประธานรัฐสภาประธานศาลฎีกาและคณะรัฐมนตรีพร้อมด้วยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายทหารและพลเรือนหัวหน้าคณะทูตานุทูตและหัวหน้าคณะผู้แทนฝ่ายกงสุลและภริยา จนถึงเวลาพอสมควร จึงได้เสด็จพระราชดำเนินนำสมเด็จพระสันตะปาปาขึ้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จออกจากกองบัญชาการกองทัพอากาศสู่ยังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังต่อไป เวลา สิบห้านาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณท้องพระโรงกลางพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทภายในพระบรมมหาราชวังพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรชายาในพันเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ พันเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงนำสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์น ปอลที่สองเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเสด็จเยือนประเทศไทย หลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงแนะนำพระราชวงศ์แล้วสมเด็จพระสันตะปาปาทรงเบิกคณะผู้ตามเสด็จเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ที่ได้ต้อนรับ พระคุณเจ้า
ต่อจากนั้น
ในโอกาสที่เสด็จมาเยือนประเทศของเรา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสต้อนรับ
สำนักวาติกันกับประเทศไทย แม้จะมีความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างสมบูรณ์ไม่นานนัก แต่แท้จริง เราได้มีความผูกพัน อันลึกซึ้งต่อกันมาแล้วช้านาน ในประการที่คริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิกได้เผยแพร่เข้ามาถึงประเทศไทยนี้ นับด้วยศตวรรษ ตั้งแต่ครั้งพระนครศรีอยุธยาเป็นราชธานี คณะบาทหลวงและศาสนทูต ผู้เดินทางเข้ามาเผยแพร่ศาสนาทุกเหล่าทุกรุ่น ได้นำเอาคริสตธรรม พร้อมทั้งวิทยาการต่างๆซึ่งเจริญอยู่ในประเทศยุโรปในกาลนั้นๆเข้ามาสั่งสอนคนไทย อำนวยโอกาสให้คนไทยได้เรียนรู้คริสตศาสนา และสรรพวิทยาอันก้าวหน้า พร้อมทั้งศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของชาวตะวันตก และได้นำมาประกอบปรับปรุงใช้ ให้เป็นประโยชน์แก่กิจการบ้านเมืองเป็นอันมาก การที่ประเทศไทยและชาวไทยยินดีต้อนรับผู้เผยแผ่ศาสนาต่างๆด้วยไมตรีและด้วยความจริงใจ ฉันมิตรทุกสมัยมานั้น เป็นเพราะชาวไทยซึ่งเป็นพุทธมามกชน มีจิตสำนึกมั่นคงอยู่ในกุศลสุจริต และในความเมตตา การุณ เห็นว่าศาสนาทั้งปวง ย่อมสั่งสอนความดี ให้บุคคลประพฤติปฏิบัติแต่ในทางที่ถูก ที่ชอบที่เป็นประโยชน์ ให้ใฝ่หาความสงบสุขความผ่องใส ให้แก่ชีวิต ทั้งเรา ยังมีเนติแบบธรรมเนียม ให้ต้อนรับนับถือชาวต่างชาติต่างศาสนา ด้วยความเป็นมิตร แผ่ไมตรีแก่กันด้วยเมตตาจิตและต่างรู้จักและเคารพยกย่ององค์พระสันตะปาปาประมุข แห่งชาวคาทอลิก อย่างสูง ในฐานะบุคคลสำคัญผู้หนึ่ง ผู้แผ่ความสงบร่มเย็น และความสว่างแจ่มใสแก่ชาวโลกทั่วหน้า เมื่อคราวที่ข้าพเจ้ามีโอกาสไปเยือนสำนักวาติกัน เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นที่ ยี่สิบสาม ตรัสถามถึงคนไทย ว่านับถือศาสนามากน้อยเพียงใด ข้าพเจ้า ได้ทูลตอบว่าคนไทยเป็นศาสนิกชนที่ดีทั่วกัน ส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา อันเป็นศาสนาประจำชาติ และนอกนั้น ยังนับถือศาสนาอื่นอีกหลายศาสนา เพราะชาวเรา มีอิสรภาพและสิทธิ เสมอภาคกัน ทั้งโดยกฎหมายทั้งโดยประเพณีนิยม ในการนับถือศาสนา สมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์นั้น ทรงแสดงความชื่นชมยินดี เป็นอันมาก ที่ประเทศไทยมีพลเมืองที่ดีมีศีลธรรม ยึดความถูกต้องเที่ยงตรงเป็นหลักปฏิบัติ ในการเสด็จเยือนประเทศไทยครั้งนี้ พระคุณเจ้าคงจะได้ทรงประจักษ์ชัด ว่าชาวคริสต์ในประเทศนี้ ต่างปฏิบัติศาสนกิจของตนของตน อย่างเคร่งครัด ด้วยความผาสุก ทั้งคงจะได้สังเกตเห็นด้วย ว่าประชาชนชาวไทยมีความยินดี เต็มใจถวายพระเกียรติ ที่พระคุณเจ้าเป็นประมุขแห่งศาสนาผู้ใฝ่สันติ เปี่ยมด้วยเมตตาจิตและความบริสุทธิ์เยือกเย็น ข้าพเจ้าเชื่อว่าความเป็นมิตร ความมีเมตตาปรารถนาดีต่อกัน ความเอื้ออารีเกื้อกูลกันโดยจริงใจระหว่างศาสนิกชน ทั้งมวลนั้น จะเป็นปัจจัยสำคัญ อันมีกำลังศักดิ์สิทธิ์ ที่จะยังสันติสุขกับทั้งอิสรภาพเสรีภาพและความเสมอภาคให้บังเกิดขึ้นแก่มวลมนุษย์ได้เป็นแน่แท้ ณ โอกาสนี้ ข้าพเจ้าขอถวายพระพรให้พระคุณเจ้า ทรงเจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะพละ ปฏิภาณ คุณสารสุขสวัสดิ์ทุกประการ เพื่อให้ทรงสามารถบำเพ็ญกรณียกิจในอันที่จะนำความสงบสุข ความเป็นมิตรไมตรีโดยสมานฉันท์และความเจริญมั่นคงอย่างแท้จริง มาสู่ชาวโลกได้ยืนยงเนื่องนานไป
จบพระราชดำรัสแล้ว สมเด็จพระสันตะปาปามีพระดำรัสตอบ
Your Majesties, this is a moment of intense joy for me. With great pleasure, I have set foot on Thai soil. I am greatly honored to be received by Your Majesties in this land of smiles, as Thailand is known the world over. In this land of freedom, which is what your name means. I deeply appreciate the courtesy extended to me by Your Majesties in inviting me to visit your beautiful country. With respect and esteem, I reciprocate your gracious manifestation of friendship.
I express my profound gratitude for the special act of benevolence on the part of Your Majesties in sending His Royal Highness the Crown Prince to receive me at the airport in your name. I am also grateful for the assistance of the Prime Minister. In thanking him, I express my deferential greetings to all those invested with the responsibilities of government and who serve the well-being of the Thai people. I offer an especially warm and fraternal greeting to Cardinal Michael Mikai Kitbunchu, Archbishop of Bangkok, the first Thai cardinal in the history of the Catholic Church, and to my other brothers bishops. My visit is a tribute to the long and friendly relations existing between Thailand